ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสียศสูงเพียงฟ้า ไปไพ่หน้าหาเงินได้ล้านหมื่นไผผู้คว่ำโหตื่นเงินเบี้ยบอกแก่นทงเจือเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อเป็นคนโหผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนโหผู้ดีของครูบาอาจารย์ก็แล้วกันเนาะ มันมีเรื่อง ชาดกเก่าก่อน ครั้งหนึ่ง โดนมาละละ ตอนนั้นพระเจ้าพรหมทัตเพิ่นเป็นกษัตริย์ผู้ครองเมืองพาราณสี มีพระโอรสองค์หนึ่งชื่อว่าพรหมทัตตกุมาร ต่อมาบัด เมื่อพระกุมารเจริญไว้ พระบิดาก็ได้พระราชทานหม้อสำหรับ หุงต้มให้หน่วยหนึ่งห่มกะขั้นหนึ่งพร้อมกับเงินอีก1,000 ตำลึง และก็ส่งไปเยี่ยนศิลปศาสตร์อยู่เมืองตักกะศิลา ฝ่ายอาจารย์ทิสาปาโมกเมื่อเห็นพระกุมารก็หูว่าเหน็ดเหนื่อยก็เลยให้อาบน้ำเสวยอาหารและก็รับไว้เป็นลูกศิษย์สั่งสอนศิลปะวิทยาการให้โดยบ่ปิดบัง พระกุมารก็ได้อยู่ศึกษาศิลปะวิทยาเรื่อยมาจนกระทั่งมื้อหนึ่ง พระองค์ไปทาน้ำพร้อมกับอาจารย์ บังเอิญขณะนั้นมีแม่ยิ่งผู้เฒ่าผู้หนึ่ง ได้ตากเมล็ดงาไว้ พระกุมารเห็นเขาก็เลยหยิบเอาเมล็ดงานั้นไปเสวยประมาณกำมือหนึ่ง แม่ยิ่งเฒ่าชาลาผู้เป็นเจ้าของงาก็บ่ได้ว่ากล่าวประการใด ก็ด้วยเห็นว่าพระกุมารนี่คือสิหิว พอต่อมามือที่สองมือที่สามพระกุมารได้ใจบัดนี้ก็ไปหยิบเอาเมล็ดงาของแม่ยิ่งผู้นั้นล่ะกินเรื่อยๆจนกระทั่งแกก็ทนบ่ไหวคือกัน ก็เลยได้ไปฟ้องอาจารย์ทิสาปาโมก อาจารย์ทิสาปาโมกเมื่อได้โหเรื่องเล่าว่าลูกศิษย์ ไปลักเอา เมล็ดงามากิน ก็เลย บอกแม่ยิ่งผู้ เล่าเป็นเจ้าของอ่ะล่ะ บอกว่าเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยสิ รับใส่เงินให้แกเจ้าละ เดี๋ยวข่อยสิใส่เงินให้เด้อราคาเท่าใดล่ะง่า แต่ว่านั่งผู้นั้นบ่ต้องการเงินแต่ว่าต้องการที่สิให้ลงโทษหลายกว่า อาจารย์ก็เลยให้ศิษย์สองคนจับพระหัตถ์ของพระกุมารไว้ข้างละคน และก็หยิบไม้แส้มาโบยหลังพระกุมารสามเทื่อ พร้อมกับฮ้องบอกว่านี่ ต่อไปอย่าได้เฮ็ดจังสี่อีกว่าซั่น พระกุมารพอถือเขียนถือตี โกรธอาจารย์หลายแต่ก็ว่าบ่ฮู้จักว่าสิเฮ็ดประการใดๆนอกจากจ้องแนมอาจารย์ยังเกียดแค้นเป็นที่สุด ฝ่ายอาจารย์ทิสาปาโมกกะฮู้ว่าพระกุมารนี่มีความโกรธแต่ก็นิ่งซะบ่ได้ว่าประการใด ต่อมาบัดนี้เมื่อพระกุมารสำเร็จการศึกษาแล้วก็เลยล่าอาจารย์กลับบ้านกลับเมืองพร้อมทั้งให้คำมั่นไว้กับอาจารย์ว่าโอ้ถ้าแม่นเฮาเด็กคล่องสมบัติในกรุงพาราณสีแล้ว ขอให้อาจารย์เนี่ยไปเยี่ยมให้ได้ พอแล้วแล้วก็เดินทางกลับไปยังกรุงพาราณสีพระบิดาพ่อได้เห็นพระกุมารมากก็ทรงโสมนัสยินดีอย่างยิ่งได้จัดการอภิเษกพระกุมารให้เป็นกษัตริย์ครองสมบัติสืบแทนพระองค์ท่านที่ โยต่อมาบ่ดดบ่นั่นกษัตริย์พาราณสีองค์ใหม่ก็ได้ทรงพระราชสารไปยังอาจารย์และก็เชิญอาจารย์ไปยังกรุงพาราณสีท่านที่ ฝ่ายอาจารย์เมื่อได้รับพระราชสารก็เดินทางมายังกรุงพาราณสีเพื่อเยี่ยมยามลูกศิษย์ตามที่ส้นไป แต่พอไปหอดไปถึงแทนที่สิได้รับการต้อนรับอย่างดีจากพระเจ้าพาราณสี กลับถูกเจ้าหน้าที่ราชบุรุษจับกุมคุ้มโตมาเฝ้า และก็ได้รับพระราชโองการว่าท่านอาจารย์ แผลที่ท่านเขียนเฮ้าตีเฮ้านั่นมันยังเจ็บอยู่จนกระทั่งตอนนี้ ท่านที่ต้องตายในเมื่อนี้ด้วยน้ำมือของเฮาเอง เมื่ออาจารย์ทิสาปาโมกได้ยินจังสันก็ตกใจ จึงพยายามรวบรวมสติตอบพระราชาไปว่า พระองค์ได้โปรดระลึกจักหน่อยแน่ตี ว่าที่ข้าพเจ้าเขียนตีท่านนั่นเป็นเพราะท่านเฮ็ดถูกหรือว่าเฮ็ดผิด ข้าแต่พระองค์ ธรรมดาอาจารย์นั่นก็ย่อมหักศิษย์คือจังกับพอหักลูกทุกคน หากลูกศิษย์บ่เฮ็ดอีหยังผิดหนักหนาก็ย่อมบ่เขียนตีและถึงแม้ว่าเมื่อลูกศิษย์ทำผิดและก็ทำการเขียนตีลงไปแล้วก็บ่ได้ดีใจ บ่ได้ มีความดีใจว่าได้เขียนได้ตี หลังของลูกศิษย์ที่จริงแล้วเนี่ยเวลาเขียนลงไปย่ำใดตีลงไปย่ำใดดิผู้เป็นอาจารย์ผู้เป็นพ่อแม่ย่อมเจ็บแผลที่หัวใจของตนเองเสมอ พระเจ้าพาราณสีทรงสดับถ้อยคำของอาจารย์จังสัน จะได้สติและก็หายพิโรธโกรธเคืองโปรดพระราชทานสมบัติให้แก่อาจารย์แต่ว่าอาจารย์ทิสาปาโมกเพิ่นบ่รับกลับทูลถวายคือเก่า พระราชาก็เลยรับสั่งว่าเอาถ้าจังสั้นอาจารย์ต้องมาอยู่กับผมที่อาจารย์ต้องมาอยู่กับเฮาที่ เฮานี่สิตอบแทนบุญคุณท่านอาจารย์ยังสะสมว่าซั่น อาจารย์ก็เลยได้รับคำว่าได้ก็หน่อยได้ ข้าพเจ้ายินดีสนองพระเดชพระคุณของพระองค์ทุกอย่างสุดแต่พระองค์สิทรงพระกรุณา พอแล้วแล้วอาจารย์ทิสาปาโมกกับพาบุตรภรรยามาอยู่ในกรุงพาราณสี ตั้งแต่นั้นมาพระราชาก็แต่งตั้งให้เป็นปุโรหิตทรงเคารพนับถือคือจังกับผู้เป็นพระราชบิดาของพระองค์จนตลอดพระชนมายุญาติโยมโสโปโสกอน นิทานเรื่องนี้จบลงจังสี่ ความจบของนิทานหรือว่าเนื้อหาของนิทาน มันสอนเฮาอีหยังมันเตือนเฮาอีหยัง เรื่องนี้เนี่ยญาติโยม โบราณเปิ้นบอกเลย คำเว้าที่บอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเนี่ย มาคิดเบิ่งนิทานเรื่องนี้แล้วเนี่ยการตีของครูบาอาจารย์ของพ่อแม่ ที่เขียนที่ตีลูกเนี่ยที่ตีลูกศิษย์เนี่ยเขียนลูกศิษย์เนี่ย บ่แม่นว่าสิเขียน ด้วยอารมณ์โกรธด้วยความ ที่อยากแก้แค้นอีหยังเด้ที่จริงแล้ววิสัยของครูบาอาจารย์เนี่ยเมื่อสิเขียนสิตีลงโทษลูกศิษย์ ก็ย่อมเฮ็ดไปเพื่อความหูสำนึกผิดชอบชั่วดี โดยเฉพาะต้องการให้ลูกศิษย์เนี่ยกลับเนื้อกลับโตเป็นคนดีเสมอบ่ได้เฮ็ดไปด้วยความโกรธแค้นสิ่งตั้งแต่ประการใดเลยเห็นบ่ล่ะญาติโยมเนี่ยบ่แม่นว่าตีเอาเป็นเอาตายตีเพื่อสั่งสอนเนี่ยถ้าบ่ตีบ่สั่งสอน บางเทื่อนี่โอ้เป็นจังไดล่ะปล่อยเลยตามเลยตามใจจนเกินไปเสียผู้เสียคนบ่มีความสำนึกนะอันนั้นเนี่ยเสียหายใหญ่เสียหายอย่างไรแรงถ้าเป็นจังสันแต่แม่นพ่อแม่บ่บอกบ่กล่าวบ่สั่งบ่สอนลูกครูบาอาจารย์บ่สอนลูกศิษย์เนี่ยก็หนักอยู่ได้ญาติโยมสุโขโสกัน ลูกศิษย์เขาก็บ่ฮู้จักว่าสิไปจังไดเขาสิไปติดตั้งจังไดบางเทื่อก็ต้องว่าต้องกล่าวบางเทื่อก็ต้องเขียนต้องตีแม่นบ่โบราณเพิ่นเว้าบ่ผิดของเพิ่นดอกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีแต่แม่นเพิ่นดุด่าว่ากล่าวเพิ่นให้เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาเนี่ยแสดงว่าเพิ่นยังมีเยื่อใยในเฮานี่แต่ว่าถ้ามื้อใดพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่สั่งบ่สอนบ่หัวซ่าเฮาแล้วนั่นล่ะคือความหายนะคือความล่มจมของโตลูกศิษย์โตลูกล่ะมีแต่สิเสียหายไปตั้งหน้าเด้ถ้าแม่นเพิ่นบอกเพิ่นกล่าวเพิ่นตักเพิ่นเตือนเพิ่นสอนน่ะแสดงว่าเพิ่นยังหักยังแพงอยู่ยังลือสนสงสารแต่ว่าเมื่อใดเพิ่นบ่บอกบ่สอนบ่กล่าวบ่หักบ่แพงแล้วไว้เพิ่นปล่อยโลดญาติโยมเนี่ยเห็นบ่อันนี้ก็คือกันญาติโยมเนี่ยถ้าแม่นอยากทำลายเด็กเล็กเด็กน้อยบ่ยากบ่ต้องไปสั่งไปสอนมันบ่ต้องให้มันเรียนหนังสืออีหยังล่ะ บ่ต้องว่าต้องกล่าวอีหยังล่ะปล่อยมันปล่อยแล้วแต่มันสิไป จังซั่นล่ะก็โอ้ชีวิตอนาคตของเขาสิเป็นจังไดก็ลองคิดเบิ่งญาติโยมสุโขโสกันอันนี้ก็เป็นนิทานเด้แต่ว่านี่นิทานเรื่องจังซี่เนี่ยมันมีมาตั้งแต่เก่าก่อนตั้งแต่ปู่แต่ปู่พุ่นล่ะจึงว่านำมาเว้ามาว่าสู่ออกตนญาติโยมฟังก็ลองนำไปพินิจพิจารณาหินตรองเบิ่งเนาะ